วันนี้น้องพัดมาเที่ยวทะเลอีกแล้วใช่ไหม แต่วันนี้เป็นไง คลื่นมันแรง
ดูไปสิ
ฮะ
ดูไปสิพาให้ลงไปเดี๋ยว
บ้านเขาบอกว่าไงบอกมามิ
ไปเขาออกมาหาไฟมา
ใช่ห้ามว่ายน้ำเพราะอะไร
น้ำขึ้นแรง
ดูอีนภัทรจะเป็นไงจะปลิวแล้วดูกางเกงไงปับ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  อ่ะไปรับลมตรงนู้นไปอากาศดี แหละ
เรียกแหละนี่ที่โรงแรมพ่อไป
สดชื่น
ได้ นี่ไง
ลูกอะไร
จะเสิร์ฟ
ลูกสนมันแหลมใช่ไหม ไหนเอามาดูสิ
นี่ไง
เอามาเยอะๆอีก มันเอาไปปลูกได้ไหม ปลูกได้ไหมเราจะได้ไปปลูกกัน
น่าจะได้ มีตัวอะไรใหญ่ๆอ่ะ
อืม
มีตัวอะไรใหญ่ๆ
ปูตัวใหญ่
ฮะ
ปู
ตัวใหญ่ๆ สามพัน ตัว มี พาให้ไปหาฝาล่าง
พัดไปดูทะเลกันใกล้ๆป่ะแต่เราไม่ลงน้ำหรอก ไป พัดเดินนำไปมีจะเดินตาม ค่อยๆเดินนะเดี๋ยวมันมีตก
ทำไมหอยเต็มเลยอ่ะพี่
สวยนะดูดิลงไปดูใกล้ๆ ดูสิหอยมีตั้งหลายสี
นี่อะไรอ่ะปลากำลังออก
ไหน
เนี่ยปลากำลังออก
ใช่ปะการัง ไหน
ปลากำลัง
อุ้ย
นี่อะไรปลากำลัง
ไหนอ่ะ เออใช่เนี่ยอยู่ในทะเลคือลมมันพัดแรงใช่ไหมเขาก็แตกแล้วก็ลอยเข้าทะเลมา ปาเราไปดูน้ำทะเลใกล้ๆห้ามลงนะเพราะทะเลดูสิรุนแรงมากเลยเนี่ย ฝนตกแล้วด้วย
เนี่ยอันนั้นเกาะอะไรอ่ะ
เกาะขี้ปลาค่ะ โอ้ยเสียดายฝนตกแล้ว อ้ายวิ่งเอง บอกมันไปหลบร่มในศาลา น่าสงสาร bye bye ทะเลวันนี้พายุมากลับบ้านแล้วเนอะ bye bye แบบนี้ก่อน